สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับผม นะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet นะครับ ซึ่งนะครับก็ขอนำเสนอนะครับ วัตถุมงคลนะครับแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุคนะครับ นั่นก็คือนะครับมีดหมอของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ปัจจุบันนะครับหลวงพ่ออายุ เก้าสิบเก้า ปีแล้วนะครับผม นะครับ เรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของวัตถุมงคลของท่านนี่ นะครับ หลายๆท่านที่นำไปใช้นะครับ มีประสบการณ์กันทุกคนนะครับผม ถือว่าท่าน โด่งดังสุดๆนะครับในช่วงนี้ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับผมในประเทศไทยของเรา นะครับ ลูกศิษย์ลูกหานะครับไม่ว่าจะปลุกเสกวาระอะไรนะครับ วัดแทบแตกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเหรียญเป็นมีดนะครับ วันนี้เราก็มี มีดมานำเสนอนะครับและก็มีมีดมาแบ่งปันเช่นเคยนะครับผม นะครับ ผมขอแนะนำนะครับหกสิบนะครับปีหกสิบว่ามีอะไรบ้างนะครับ เอาเท่าเอาเท่าที่เห็นนะครับ ก็คือนะครับ รุ่นที่โด่งดังที่สุด และเป็นเบอร์หนึ่ง ในตอนนี้ครับก็คือรุ่นสร้างหอระฆังปีหกสิบนั่นเองนะครับผม พิธีปลุกเสกยิ่งใหญ่นะครับ มีหลายไตรหลายวาระนะครับ นะครับ รูปแบบสวยงามนะครับ บรรจุมวลสาร แน่นๆเลยครับอันนี้เจ็ดนิ้วนะครับหมายเลขสองนะครับจำนวนการสร้างเก้าสิบเก้าเล่มนะครับผม นะครับถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งนะครับของสายนี้เลยนะครับผม นะครับต่อไปก็จะเป็นนะครับ ปากกา สองจุดห้า นิ้วนะครับสร้างจำนวน นะครับสามร้อยห้าสิบเล่มนะครับผม อันนี้หมายเลขหกสิบหกนะครับ เลขเบิ้ลนะครับ ส่วนสาริกานะครับจำนวนการสร้าง ห้าร้อยเล่มนะครับผม นะครับเล่มนี้หมายเลขนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับผม นะครับ ส่วน แล้วก็จะมี ห้านิ้วกับเก้านิ้วนะครับซึ่งเก้านิ้วจะมีแค่ยี่สิบเก้าเล่มนะครับ จะอยู่ในชุดของกรรมการนะครับส่วนห้านิ้วนะครับจะมี หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเล่มนะครับวันนี้นะครับแอดมินไม่ได้เอามาโชว์นะครับเพราะว่าแพ็คใส่กล่องไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ปีหกสิบนะครับนอกจากรุ่น หอระฆังครับที่โด่งดังที่สุดแล้วก็จะมี นะครับ ไตรมาสนะครับปีหกสิบนี่นะครับ จำนวนการสร้างนะครับเก้าสิบหก เก้าสิบหกเล่มนะครับเท่าอายุของหลวงพ่อในปีหกสิบนะครับ ส่วนนี้นะครับก็หายากนะครับ เสาห้าปีหกสิบนะครับจำนวนการสร้างเจ็ดสิบเล่มนะครับผม ส่วนนี่ก็ อันนี้นะครับ แปดรอบนะครับ นะครับนี่แหละครับใบน้ำพีนะครับที่ เป็นมีดในฝันของหลายๆท่านนะครับที่ หากันมากแล้วไม่มีของให้เล่นด้วยนะครับ นะครับ ใครที่อยากรู้ว่าดียังไงนะครับไปค้นหาดูได้เลยนะครับแล้วจะรู้ว่าทำไมก็ถึงไม่ปล่อยกันนะครับ ผมได้มานี่ผมยัง ผมยังไม่เชื่อตัวเองนะผมผมจะได้ครอบครองนะครับผม นะครับ นอกจากมีดวาระแล้วก็จะมีมีดวัดนะครับปีหกสิบนะครับนั่นก็คือนี่นะครับ ต่อโค้ดตัวพระนะครับถือว่าเป็นมีดวัดรุ่นแรกที่ต่อโค้ดจะเป็นทางการนะครับผม ซึ่งเล่มนี้นะครับเป็นเล่มแรกของแอดมินนะครับ ก็ ยังจะเก็บบูชาไว้นะครับ มาให้ดูนะครับแล้วก็นี่นะครับที่หายากกว่าห้านิ้วก็คือสามนิ้วนี่นะครับ นะครับผมก็เพิ่งเจอเล่มแรกนะครับแล้วก็ได้มานะครับ ต้นปีนะครับ นะครับ จากที่เคยนำเสนอไปคลิปก่อนๆนะครับอันนี้คืออัปเดตใหม่นะครับก็คือต้นปีจะต่อโค้ดตัวพระนะครับ นะครับพอไปปลายปีแล้วนะครับจะต่อพัดอย่างเดียวนะครับ พัดนะครับ ตอกพัดนะครับ ไม่ใช่อพอปีหกหนึ่งถึงเป็นพัดเก้า เจ็ดนะครับ แล้วก็หกสองก็เป็นพัดเก้าแปด หกสามก็เป็นพัดเก้าเก้านะครับ อันนี้พัดเฉยๆนะครับไม่มี หมายเลขนะครับ ซึ่งเป็นปลายปีนะครับผมหายากนะครับสามนิ้วนะครับไม่ค่อยเจอนะครับ นะครับห้านิ้วยังผมยัง หาให้ลูกค้าได้หลายเล่มแล้วนะครับผมลูกค้าก็สมหวังนะครับ นะครับส่วนสามนิ้วนี่ เพิ่งได้มาเลยนะครับผมยังไม่มีเจ้าของนะครับใครที่สนใจอยู่นะครับ ของหายากนะครับมีดวัดปีหกสิบนี่ นะครับไม้ ผมว่าน่าจะเป็นไม้ พยุงนะครับผม นะครับ หายากครับ อีก ที่หายากอีกก็คือนี่แหละครับหกสิบเหมือนกันตอกพัดเหมือนกันนะครับ สาริกาปีหกสิบนะครับเพิ่งได้มาเหมือนกันนะครับยังไม่มีเจ้าของเช่นกันนะครับผม ของหายากเลยครับบอกเลยครับสามนิ้ว อ่า หนึ่งจุดห้า นิ้วครับ สองจุดห้า นิ้วเคยได้มาแล้วนะครับอ่า อยู่กับพี่ท่านหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนห้านิ้วยังพอหาได้เจ็ดนิ้วก็เพิ่งเจอเล่มแรกนะครับอย่างหอระฆังนะครับ มีราคาสูงนะครับแล้วก็ นะครับไม่มีใครปล่อยก็จริงนะครับแต่เราก็ยังรู้ว่าเจ็ดนิ้วของหอระฆังครับมีเก้าสิบเก้าเล่มนะครับแต่เจ็ดนิ้วของมีดวัดนะครับผมเพิ่ง เคยนำเสนอไปแล้วนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับผมก็เพิ่งเจอแค่เล่มเดียวเล่มนั้นเองนะครับผม นะครับมีดวัดนี่ คนเก็บก็เก็บนะครับคนไหนชอบมีดวาระก็ชอบไปนะครับ นะครับ ส่วนก็นี่นะครับพญาเหล็กอาถรรพ์ ก็ยังเก็บ ส่วนตัวของแอดมินก็เก็บเป็นคู่นะครับ ส่วนใครที่อยากได้นะครับแอดมินรับจัดหาให้แล้วก็สมหวังกันหลายท่านแล้วนะครับนะครับ อ่า ส่วนนี้นะครับปีหกหนึ่งนะครับรุ่นประสบการณ์นะครับมาอย่างนี้เลยนะครับกงจักรนารายณ์นะครับ ยังไม่มีเจ้าของนะครับผม นะครับรอยจานของหลวงพ่อนะครับ ครับกงจักรนารายณ์นะครับมี option มาอย่างนี้เลยนะครับ ประสบการณ์รุ่นนี้นะครับ สุดๆจริงๆนะครับผมเคยเรียนไปแล้วคลิปกันก่อนนะครับอันนี้ก็สามนิ้ว ต้นปีหกสามนะครับนี่ก็หายากนะครับ ใครที่เล่นเป็นเล่นลึกเล่นถึงจะรู้ว่านี่แหละครับ เป็นงานเก่านะครับ นะครับ ส่วนนี้ก็ หนุมานนะครับ ก็หายากกว่าท้าวเวสสุวรรณนะครับปีหกสาม นะครับผม ส่วน นี่ก็เป็น ต้นปี หกสามเช่นกันนะครับมีดปากกานะครับ นะครับต้นปีหกสามนะครับ นะครับสวยเลยครับไม้พญางิ้วดำนะครับผม ใครที่มองหาอยู่นะครับ ต้นปีก็จะราคาสูงกว่าไปปลายปีนะครับงานก็ละอย่างเลยนะครับผม ส่วนนี้ก็เป็นนะครับใครที่มองหาอยู่นะครับผม เป็นใบน้ำพีนะครับเป็นรุ่นนะครับรุ่น พระป่าสามัคคีปีหกสองนะครับก็ถือว่าเป็นมีดวาระของวัดนะครับจำนวนการสร้างไม่เยอะนะครับ ข้อมูลไม่ชัวร์นะครับแต่ถามจากคนที่ผมเช่ามาเขาบอกว่าประมาณสองร้อยเล่มนะครับหมายเลข นะครับสิบแปดนะครับผม นะครับรวมกันผลรวมเป็นเก้านะครับถือว่าเป็นมงคลนะครับผม นะครับเลขสิบแปดก็เลขสวยอยู่แล้วนะครับผมเป็นไม้พยุงอย่างดีนะครับ เป็นวาระปีหกสองนะครับวาระของของวัดด้วยนะครับ มาเดิมๆอย่างนี้เลยนะครับผม ใครที่มองหาอยู่ทักเข้ามานะครับศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปดนะครับ ส่วนนี้ก็คือนะครับเสื้อยันวัดนะครับที่ออกจากวัดเลยนะครับผม พิเศษตรงนี้ก็คือให้หลวงพ่อจารย์แล้วก็ อ่าแล้วก็เสกซ้ำอีกรอบนะครับผมเป็นเสื้อยันนะครับใครที่ชอบสะสม อ่า อะไรแบบนี้นะครับเป็นเสื้อยันนี่ มีอักขระสวยงามมากนะครับเข้มขลังนะครับมีรูปหลวงพ่อด้วยนะครับผม อันนี้ค่ะนะครับผมก็ประมูลมาได้นะครับเพื่อนๆคนไหนอยากได้นะครับก็ทักมาเลยนะครับผม นะครับ ส่วนที่มีอยู่ตรงนี้นะครับถ้ายังไม่ตรงสเปคนะครับจริงๆเรามีเยอะกว่านี้นะครับผมนะครับนี่ครับ ยังมีเยอะนะครับแต่ไม่ได้เอาออกมานะครับ วันนี้เน้นๆก็คือแนะนำปีหกสิบนะครับว่ามี วาระอะไรบ้างนะครับก็จะมีหอระฆัง แปดรอบเสาห้าไตรมาสนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับอาจจะมีเยอะกว่านี้นะครับแต่แอดมินก็อาจจะยังนำเสนอไม่ครบนะครับผมแล้วก็มีดวัดที่หายากๆนะครับก็คือ นะครับสามนิ้วแล้วก็สาริกา หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ส่วนมีดประสบการณ์ที่น่าใช้น่าเก็บสะสมก็คือนี่นะครับ พญาเหล็กอาถรรพ์รุ่นแรกนะครับปีหกหนึ่งนะครับจำนวนการสร้างนะครับมีแค่สองไซส์นะครับมี สองจุดห้า อย่างนี้นะครับด้ามเท้าแกะนะครับ นะครับแกะท้าวเวสสุวรรณนะครับผม ห้าร้อยสามสิบสาม เล่มนะครับแทบไม่มีของให้เล่นเลยนะครับหายากมากนะครับราคาสูงนะครับแต่ประสบการณ์สุดๆนะครับ ส่วนเล่มเล็กนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม เล่มนะครับ ก็ยังหายากอยู่ดีนะครับลูกค้าก็สั่งนะครับก็ สมหวังกันก็หลายท่านอยู่นะครับอีกหลายท่านก็รออยู่นะครับผม นะครับ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัวหนึ่งหกแปด Amulet นะครับผม เรามีมีดสวยๆนะครับมานำเสนอทุกคลิปนะครับมีดแบบไหนที่ เพื่อนๆยังไม่เคยเห็นก็จะเห็นอยู่ในคลิปนี่แหละครับ ผมพยายามจะนะครับ สรรหามีดดีๆสวยๆแท้ๆของหลวงพ่อนะครับเอามาให้ชมนะครับ ผมนี่รับประกันแท้ตลอดชีพทุกเล่มนะครับ มีปัญหานะครับ รับผิดชอบให้ทุกเล่มนะครับผม นะครับ ใครที่มองหามีดสวยๆนะครับ ทักมานี่สมหวังกันหลายท่านแล้วนะครับบางท่านเอาไปเป็นสิบยี่สิบเล่มแล้วนะครับผมนะครับ ท่านใดที่ลังเลนะครับกลัว ว่าผมไม่ส่งของหรืออะไรพวกนี้นี่ เสียโอกาสเลยนะครับผมบอกเลยนะครับ โอนมาก็ส่งนะครับเท่านั้นเองนะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับสั่งกันมาเยอะแล้วนะครับขายมามากกว่าสามร้อยเล่มแล้วนะครับผม นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ